ผู้ไม่เคยหมานกับหมู่ มื้อนี้หมานบ่ 4 ตัว 2 โล 3 โอ้ โอ้ ปลากระโห้บ่ ถืกปลาอีกแล้ว ผู้สาวหว่านแหถืกปลาอีกแล้ว มีแต่แม่ใหญ่ๆ เนี่ยนะ คัดไซส์เหรอ คัดไซส์ 2 ตัวโล มา แนวไทบ้านจะลงน้ำแล้ว
ขอปลาก่อน
สาธุ ให้โชคให้หมานจงมีแต่เธอ ไปละ แนวไทบ้านลงสระเราวันนี้
จงดลบันดาลให้เซียนลงปลาได้ปลากลับบ้านกันสู่ผู้สู่คน สาธุ สวัสดีครับ
โอ้
ขอบคุณพี่ผู้ใหญ่บ้านนะครับ พี่ผู้ใหญ่บ้านหนองกรุงศรีเฮานะครับ เปิดให้พี่น้องลงทำการจับปลาในมื้อนี้ ขอให้โชคให้หมานสู่ผู้สู่คนครับ
โอ้ มาแล้ว ส่ำนี้ก็มาแล้ว ปลามันเรียกเหรอ
เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะคะ แข่งกันซุปีค่ะ อาจารย์สันเนี่ย ย่านกันไม่ลืม
ในสะดุ้ง โอ้
อาจารย์ใจอย่าไปยอม
โอ้ เอาไม้มีเครื่องชุดแรกมีฮอดไม้ ไม้ค้ำยัน ไม้รูดแห น้ำลึกพี่น้องได้สู้กันโดนนะครับ หลักๆ เป็นปลานิลนะครับ ของใหญ่น่าจะเป็นกระโห้ กระโห้ใหญ่นะพี่น้อง
คนเทียบจำกัด
โอ้โห แหไล่ๆ หวานที่ตัวละกัน
ซุ่มยุ่ม
ซุ่มยุ่มเลย
เอ้ย เนี่ยงามๆ พี่น้องนะครับ รุ่น 2 ตัวโลกำลังขายแล้วครับ รุ่นนี้มื้ออื่นเนี่ยเนาะ มื้อบุญข้าวจี่มื้ออื่นเนี่ย อุ้ย ไปฮอดบ้านมันจะขายดีเนาะ
หมาน
เขาสิว่าคือเอามา จะได้เอามาหน่อยแต่เพิ่นมากับถังน้ำแข็ง
ตั้งละตัว สองตัว สามตัว
พี่น้องเพิ่นหากับข้าว
ยังออกไปไง
เดี๋ยวเอาแหอ่อนๆ พี่น้องลงนะครับ ขึ้นยังบ่น้า ปลาตัวใหญ่ตัวเก่าๆ มันเหลือนะครับ ตำแล้วมันบ่ รุ่นเก่าโหนะ ใส่ 10 บวกอยู่นะครับ
รีบฟังไป
สยาม วิวงามงาม มื้อนี้เปื้อนน้ำตา
ได้หลายอยู่ สองสามตัวใหญ่ๆ
แม่น้ำโขง
ว้า คักเลย ว่าแต่งได้วะ
ยืนเทิงผาเบิด
ปลาใหญ่ ริมฝั่งครับ
มีไม้จอยผสมรอคงตา คำสัญญาบ่มีความหมายจักหน่อย ไปว่าสิฮักต้องความ อีสานใต้น้องนี่
สาวหว่านแห
อีสานใต้
มา ได้ปลาแล้ว หมาน ผู้สาวขึ้นแพหว่านปลา
จังได๋ล่ะสิได้
เออ มาแล้ว มาแล้ว ซุมยุง
ตัวน้องนี้ก็ฮักแท้ผู้บ่าวค่ะแม่บอกว่าชายแดน ตัวน้องนี้ก็ฮักแท้ผู้บ่าวค่ะแม่บอกว่าชายแดน อยากได้ไอ้นี่มาควงแขน อยากได้ไอ้นี่มาเป็นแฟนกับบ่าวชายแดนกัมพูชา
โอ้ สะดุ้งหมาน
บองจ้า บองจ้า บองคนดี บองอ้าย อีกทีน้องนี้ก็สัญญา
สาวสะดุ้งหมานแล้ว
บองจ้า บองคนดี บองอ้าย อีกทีน้องนี้ก็สัญญา จะเป็นแฟนกับอ้ายดังใจว่า จะบอกอ้ายเป็นแฟนจนเขาว่า อยากอายเทวดาฟ้าดิน
โอ้ สะดุ้งม่วนปานหยังเลย มานี่
สาวอีสานเป็นคนเนาะฮักแท้ เห็นบ่าว
สะดุ้งไปนำ เต้นไปนำ
จนหมดสิ้น สาวอีสานเป็นคนเนาะฮักแท้ เห็นบ่าวกับแม่ฮักจนหมดสิ้น
ริมฝั่ง
แต่ว่าภาษานำอ้ายบ่เป็น แต่ว่าเขมรนำอ้ายบ่เป็น อยากให้ตอนน้องเล่นเพลงกันตรึม
ม่วนบ่ม่วนก็มีนักฮ้องฮ้องให้ฟังอีก น้องแอร์ปทุมมาเขาว่า ม่วนมันยังคนหว่านแห
เป็นร้านขายของนะครับ พี่น้องหิวข้าวหิวน้ำนะครับ เดลิเวอรี่นะครับ เคลื่อนที่นะครับ
หมานสะดุ้งแล้ว สะดุ้ง โอ้
มีสุบาท มีสุแนว
โอ้ เออ สะดุ้งหมานแล้ว
ไปทางไหนล่ะผู้ใหญ่ยาว
ฮอดบ่
ขึ้นมาพอโลพอดีนะครับ มันเบิ่งเจ้าโตคนย้อนมันย่างมาเนี่ยปะปุ๊นะครับ บางนั้นผู้ใหญ่ยาวมาส่งเสียงอยู่ เพิ่นว่า 1 กิโลพอดีนะครับ รับ 200 จากช่องยูทูบเบอร์อีสานบ้านโต้งน้อยนะครับ
แห เออ ถืกไปอีกแล้ว เออ ผู้สาวหว่านแหถืกไปอีกแล้ว มีแต่แม่ใหญ่ๆ เนี่ยนะ เออ ผู้สาวนักร้อง มีนักร้องมาร้องเพลงกล่อมด้วย หว่านแหม่วนเป็นหยังเลย
5 โลครึ่ง 5 โลครึ่ง
เฮ้ย ปลาใหญ่
เอาไป เอาไปเพิ่นได้ 5 โลครึ่งนะครับ บอกจาก ปุ๋ยแล้วนะครับ 5 กิโลครึ่ง 5 กิโลครึ่ง เอา
5 กิโลครึ่งครับ โอ้
เอาจับปลาถือโซ่เลย 5 กิโลครึ่งมาแล้วเด้อน้องนกเอ้ย
เอ้ย
อ่ะ ใช่ เห็นผู้ใหญ่เบิ่งครับ ผู้ใหญ่เบิ่งครับ
ค่ายไหนครับนี่
สุดยอดเลยนะครับ โอ้ ของแท้
4.2
เอาพอได้ใส่ข้าวบุญข้าวจี่ครับ มื้ออื่นมื้อฮือนี่พี่น้อง วันที่ 24
บ้านหนองเทพ
วันที่ 29 เด้อครับเด้อ เพื่อพ้อกับทีมงานซุมโยงอีกหนองหนึ่งครับเด้อ อยู่บ้าน
โอ้
ตำนานอีกที
ปลากระโห้บ่
ของเมียบ่ได้คือว่า
12 โล
12 3
12 ครึ่ง
12 ครึ่งบ่
2 3 ขีด
12.4
12.4 ครับ
โตคือใหญ่ครับ
2.4
พี่บ่ดิ
ครับ พี่ครับ
พี่
ค่ายไหนครับ ค่ายไหน
ช่างบุญ ช่างบุญ
ช่างบุญ เออ
ตายใหญ่ดีพี่น้องเอ้ย กระโห้
เซียนแหแพ ตาย นะ ทีมงานไทบ้าน
ผู้ไม่เคยหมานกับหมู่
ผู้ไม่เคยหมานกับหมู่ มื้อนี้หมานบ่ โชว์เบิ่งดู ยกขึ้นบ่ล่ะ ไหน เออ
ได้อยู่ 10 โล
เออ หมานอยู่ตัวนี้ ยกโดนๆ แม่
โอ้ย มันเมื่อย
โชว์ตัวใหญ่ก่อน
หว่านแหก็เมื่อยแล้ว
โอ้ย โชว์ตัวใหญ่ก่อน
ตัวใหญ่อยู่บ่ล่ะเนี่ย
เออ ใหญ่อยู่ ค้างไว้ อย่าฟ้าวปล่อย
พอแล้ว
เออ พอแล้วเหรอ เออ
โอ้ยเนาะ
มา สี่ตัว 2 โล 3 โอ้
ทีเดียวเลยง่ายดิ
70 บ่
ครึ่งกระสอบ
ตาสุรินทร์ไม่ธรรมดา